คุณทางเอฟซีเรื่อง
บอสเบนไง ใช่ปะ ที่เราไปร้านอาหารไม่หนวด
แม่
ที่เราเจอที่ร้านอาหารเนี่ยเออ
ไปกินกาแฟ ไปดูกัน
นั่นแหละคุณเคยเจอแล้วนี่ ยอมทำแปะอะไรอ่ะ
นี่ อะไร
มึงเลย
ไปกินกาแฟไหม
กูจะให้มึงเนี่ย
ไปกินกาแฟที่ไหน นี่มาเออ กินกาแฟตรงที่รถไง
ยังไม่ถึงเวลาประชุม เปรูมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเธอ
นี่ไงกาแฟตรงที่รถ
ถึงขนาด
นี่เหรอ ใช่
เป็นเรื่องงานใช่ไหม
เอาไปทางไหนเอาไปทางนี้
โอเค ไม่ต้องตอบก็ได้ ฉันก็ไม่ได้อยากรู้อยู่แล้วก็ถามอย่างนั้นแหละ
ได้กาแฟละ
บอสเบนจะมีอะไรคุยกับเธอล่ะนอกจากเรื่องงานใช่ไหม
อร่อย ไป
แล้วฉันก็ไม่ได้ห่วงด้วยว่าเธอจะล็อบบี้ตำแหน่ง partner กับบอสเบน เพราะว่า
ตรงนี้ก็เจอกันใหม่
ฉันเชื่อใจบอสเบน
ท่าหนึ่ง
ฉันจะบอกให้เธอฟังนะคะ ถ้าฉันเป็น
วันนี้ วันนี้เธอมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยเธอ
ทำไมคามิเลียถึงหัวเราะแบบนั้น
มีเบบีอีกแล้วเหรอ
หัวเราะเหมือนรู้เรื่องที่สำคัญมาก
ใช่สิ มีอะไรล่ะ จะให้เราไปกินกาแฟอีกไหม อืม ก็ได้ โอเค
บ่นอะไรอยู่ครับพี่
เดี๋ยวเธอไป
งาน
นี่เธอต้องปีนขึ้นไปแล้วนะ ใช่ อ๋อ ไม่มีรถด้วยเหรอ
มาพอดีเลย
ใช่ เราไม่ต้องซื้อรถเรามีรถแล้ว
อ่า
โอเค
จูน นี่คุณคามิเลีย คามิเลียนี่จูน
ถ้านั้น เรานั่งตรงนี้กัน
อ่า
จริน เรียนนิติศาสตร์อินเตอร์มา
สนุกจังเลย
การก่อตั้งคลินิกของคุณมณีอ่ะผมว่าแรงมันเยอะ
วันนี้
จ้างคนเดียวไม่น่าจะไหวและเด็กสวยๆคนเนี้ยไปทำงานที่อื่น
ก็ ทำอะไรบ้างเนี่ย กินกาแฟก็อร่อย
ผมก็เลยหาคนมาช่วย
สักที แถมยังมีน้องโตขึ้นอีก
อืม
ด้วย
จูนเป็นหลานของพี่แอมมี่กับจะเรียกว่าเด็กสาก็ได้
วันนี้ก็เจอกันใหม่
แล้วเธอเลือกมาสวยที่นี่ทำไม
ท่าหนึ่ง โตขึ้นมาเป็น
ทำไมต้องเป็นที่นี่
เด็กนะ ได้
กับผม
ถ้าเขาไปกินกาแฟดีกว่า
เริ่มต้นจากจุดสตาร์ทเดียวกันจะหยุดแค่นี้
อืม
หรือไปต่อ มะม่วงเบา
โอ้ย ตื่นช้าเกิน
ไปที่ฝาแล้วไง
มาละ ลูกโตขึ้นแล้วเหรอ ใช่ ไปกินกาแฟเถอะ ได้ ได้ต้องกินกาแฟเลยเหรอ ใช่ ก็เพราะมันชอบกินกาแฟ
ก็ยังดื้อเหมือนเดิม
อีกแล้วนะเธอ
ที่ใส่แบบนี้มาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว
มันช้าตลอดเลยนะ
ต้องการอะไรคะ
ก็ช้าอะไรล่ะ ช้าตลอด
พี่ขอเวลาคุยด้วยหน่อยสิ
อะไรของมึง
ไม่ว่างค่ะ
อันนี้พักเที่ยงนะ
มันไม่ใช่มันช้าก็ตลอดอะไร
กินข้าว
ขอโทษนะคะ
ล่ะ ยังไม่ใช่มาช้าตลอด อีกต่อไป มันก็ช้าเหรอมันไม่ช้า ถ้ามันช้าฉันดุ อ้าว ลูกใครก็ไป ฉันเองไง นี่เธอมานั่งอีกแล้วนะ อีกครั้งหนึ่ง มากินกาแฟ ทุกอย่างเลย นี่เธอมากับกับ
เลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว
กินกาแฟเหรอ เอ้าทำไมไม่กินอ่ะ
เรื่องของเรามันจบแล้ว
อิ่มนะสิ
คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ
เลี้ยงน้องอยู่
ไม่ต้องมาบอกฉัน
ก็ได้
ที่ผมพูดด้วยดีๆเนี่ย ผมงี่เง่าใช่ไหม
อ่ะ โตขึ้นมานะ
พี่ชา
เป็นเด็กนักเรียนนะ รู้จักเปล่า
พี่อุตส่าห์ยอมมาง้อพี่ชา
รู้ครับ
ทำไมไม่วุ่นวาย
พ่อ เออเว้ย
เราโตกันแล้ว คุยกันด้วยเหตุผลสิ
เฮ้ย อ้าว นี่เธอมาเลี้ยงน้องอีกแล้วเหรอ
เด็กเวรนี่
ใช่
พี่ชายจะตีที่ตื่นขึ้นมา
นี่เธอ โตขึ้นมาเป็นพี่เหรอ
มันอ่านหนังสือเองไม่เป็นเหรอ
ใช่ไงแต่ว่าแล้วเธอก็ไปกิน
แต่เล่นที่อื่น
กาแฟไหมล่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ไม่กินนี่
คุณจะคุยกับแฟนกู
อิ่ม ไปกินร้านอาหารไหม เอ้ยไปดิ
มึงเนี่ยเหรอที่ทำให้ทิชาร้องไห้
เราอุ้มเราเราจับน้องอยู่อะไปกัน
ทิชาเรื่องส่วนตัวที่รู้ว่าเป็นความจริงไหม
เถอะน้อง อ้าวน้องติด ว่าอะไรก็ถึงเนี่ยโอ้ย ถึงละ
ก็ไม่ทำพี่อ่ะ
นั่งตรงไหนดีนั่งตรงข้างหน้ากันตรงนี้วิวสวย อืม
มีอะไรปะเข้ามาดิ
มานี่ดิ อีบัว
พี่ชายยังคบกับเด็กคนนี้อยู่
กินกันยำยำยำ
ถ้าพูดดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
อร่อยจังเลย
คุณก็เหมือนกัน
อิ่มละ
ฉันเคยบอกคุณอย่างชัดเจนแล้วนะว่าฉันไม่ต้องการเจอคุณอีก
ดีเธอ ไปกันเถอะ
ไม่อยากติดต่อ
ทำไมไม่รอน้องด้วยฉันด้วยล่ะ
ความสัมพันธ์ใดๆกับคุณอีก และจะเป็นเพราะคุณมากถ้าเกิดเราบังเอิญเจอกันคราวหน้าคุณจะไม่ทักฉันอีก
โตขึ้นมานะ ดูบ้าน คุณลุงแหละ
บายคิว
บ้านคุณลุงสวย
กูทำใจเรื่องพี่ไม่ได้
นะ โตขึ้นมาเป็นนะ
พี่รู้
ได้
ว่าทิชาเสียใจ
อืม
แต่พี่คิดถึงพี่อยู่ใช่ไหม
ไม่ชอบดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไป
นี่เพื่อนเราสนุกมากเลยนะเพื่อนเราซ่อนแอบก็สนุกมากใช่ ถ้าว่าอะไรว่าอะไรที่รักกันมาล่ะไม่รู้อ่ะอัปปนานี้ ก็กมาละ มา มาตอนแรก เลยเลย
ตึกดีชั้นยี่สิบ
ที่ที่รัก ว่า
บริษัทอะไรวะ
เราไป เราไปเล่นกันไหม
ชั้นยี่สิบเหรอวะเออ
ที่รัก
ทำไม
ไปไหน
นั่นดิ
ไปกินข้าวไงเราก็ได้มีแฟนกัน
บริษัทไอคิวไง
โอเค
กูว่าน่าใช่นะ เออเออนะ
นานตามฉันมา
ใช่จริงๆด้วยวะ
นั่ง
แล้วน้องคนนั้นมาทำอะไรที่บริษัทไอคิววะ
เธอจะ กินเค้ก
น้องคนนั้น คนไหนวะ
อร่อยจังเลย
ติม ผู้หญิงคนนั้น
อร่อยมากเนี่ย
ไอ้ป๊อป
อร่อยจังเลยเนี่ย
มึงบอกกูมานะ
มาแล้ว
มึงเจอกันกับน้องคนนั้นมา กันมึงกับน้องคนไหนมึงพูดอะไรออกมากูจะบอกอะไรมึงกูไม่รู้
ที่เธอชักก็รักฉัน ก็ได้เหรอ
อย่าเยอะคนเยอะนะ
เออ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  ก็ได้จริงเหรอ น่าก็ถอดเสื้อจริงใช่ไหม
ติน
ก็ได้ถอดเสื้อ
ที่นี่ไม่ได้
ไม่ต้องถอดเสื้อจริง
มันเยอะ มันไม่ได้
เออไม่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  กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะถ้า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 เธอไม่กด ไลค์ฉัน ฉันก็อาจจะวิ่งหนีได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย